ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจดลด่านขุนทดพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมีหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ รุ่นเสาห้าคูณพันล้านนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ มาแบ่งปันความรู้มา นำมาให้ชมกันนะครับ ว่าดูกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ คือพระกิ่งจะสร้างด้วยกันนะครับ ที่เห็นมานะครับ ก็จะมีด้วยกันสามเนื้อนะครับ ก็จะมีนวโลหะครับ เนื้อเงินครับ แล้วก็เนื้อทองคำนะครับ ก็จะอยู่ในหลักพันนะครับอ่าก็จะมีเลขมีโค้ดมี number ครับทุกองค์นะครับ ส่วนที่ของผมก็จะเป็นหมายเลขสามเจ็ดหกหนึ่งนะครับ มีพร้อมกล่องเดิมครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับเรามาชม องค์พระกิ่งกันได้นะครับ ว่ามีความสวยงามมีรายละเอียดอะไรแบบไหนนะครับ กิ่งรุ่นนี้ที่ผมไม่ชมเนี่ยก็จะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อนวโลหะก็ผสมด้วยโลหะทั้งหมดเก้าชนิดนะครับหล่อรวมกัน ทั้งหมดครับก็เรียกเป็นนวโลหะนะครับ องค์กิ่งก็จะมีความสวยงามคมชัดนะครับ ผิวก็จะออกเป็นมะขามเปียกนะครับ จะไม่ออกแบบลุ่มดำนะครับ เพราะว่าก็จะมีการ แก่เนื้อต่างกันไปครับ บางองค์ก็จะแก่เงิน แก่ทอง แก่ แก่ทองแดงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่สมสมัยก่อนส่วนมากก็มวลสารจะเยอะหน่อยครับ จะออกเป็นแก่เงินแก่ทองคำประมาณนี้ครับ เพราะว่า ต้นทุนในการสร้างก็จะไม่ราคาสูงมากครับ กิ่งก็มีความสวยงามครับ ความ ดูที่เม็ดสังวาลดูที่เนื้อผ้านะครับ มีความมันวาวนะครับ ความคมชัดครับ คมดูใบหน้าท่านนะครับ เม็ดสังวาลคมชัดครับ ทางหลังก็จะเขียนคำว่ากิ่งปริสุทธโธครับ เสาห้าคูณพันล้านนะครับ เป็นตัว อ่า เป็นปั๊มเป็นตัวหนังสือนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่มีความสวยงามนะครับ วัตถุมงคลที่ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็จะเป็นรุ่น ของทางวัดบ้านไร่ก็จะเป็นรุ่นเสาห้าคูณพันล้านเกือบทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบหลายพิมพ์ หลายเนื้อครับ หลายอย่างครับ นี่ก็จะเป็นในรูปแบบของกิ่งนะครับ เราอยู่ที่ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นรอยตะไบนะครับ รอย ตะไบครับ ตะไบที่ใต้ฐานนะครับ อุดกิ่งด้วยอุดก้นทองแดงครับ มีโค้ดคำว่าคูณครับ แล้วก็รันหมายเลขครับ สามเจ็ดหกหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เป็นการตอกครับเรียกตอกก็จะคมชัดนะครับลึกฝังเข้าไปนะครับ ก็จะประกันแท้นะครับตรงนี้ครับท่านใดสนใจก็ทักถามมาได้หรือว่ามีองค์ไหนก็ ทักถามมาคุยมาขอคำปรึกษาหรือว่า มาหาข้อมูลได้นะครับ ผมยินดีนะครับที่จะตอบส่วนที่ผมตอบได้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปข้างล่างคลิปผมก็จะทิ้งช่องการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางเพจนะครับ หรือทาง LINE นะครับ เอาไว้นะครับ ก็วันนี้ผมจะขอคำว่าสวัสดีนะครับเดี๋ยวฝากติดตามนะครับ ทาง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ